สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมช่องมุกตาพาเพลินนะครับตอนนี้มีอะไรมาส่งที่บ้าน นะครับผม ฟืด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 โอ้ มานะครับผม FC นะครับก็เป็น โต๊ะหินอ่อนนะครับ ยกเข้าไปบ่ครับ ยกเข้าไปบ่ครับ เอาไว้ตรงด้านนี้ครับ นี่ตรงนี้เลยครับ ตรงที่มันปูพรมไว้ ไม่ถอยใช่ไหม ถอยไหม น่าจะได้อยู่นะผมว่า ถอยก็ดีนะ <coughs> โอ้เป็นโต๊ะชุดใหญ่นะครับ FC นะครับ ชุดใหญ่เลยแหละน่าจะหนักอยู่นะ ครับผม ถอยดีกว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้อยู่ได้อยู่ โอ้ป้ายทะเบียนราชบุรีเหรอครับ นะครับ น่าจะมาไกลอยู่เนาะ LFC นะครับ ตรงนั้นครับ
ตรงเสื้อ
ครับผมใช่แล้ว อันนี้มาจากไหนครับ
นครปฐมครับ
อ๋อนครปฐมอ๋อผมเห็นป้ายทะเบียนราชบุรี แนว FC นะครับนึกว่ามาจากราชบุรีมาจากนครปฐมแนว FC เป็นโต๊ะหินอ่อนจากนครปฐม นะครับ เราจะมาดูกันว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ FC นะครับ นะครับ ก็ไม่ไกลนะนครปฐมอยู่แค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเหมือนเราอยู่จำปาดงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่าจะไกลอยู่นะ <laughs> นะครับ ยกเหมือนไม่หนักเลยนะครับ FC ไม่ครับไม่ครับ นะครับแล้วก็มีที่นั่งอีกหนึ่งชุดนะครับ FC หลังจากที่เรายกชุด เก่าออกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะครับ FC นะครับไว้นั่งตรงนั้นเนาะ โอ้ สวยงามนะครับ FC สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้จะเป็นแบบมี พนักพิงด้วยนะครับ FC นะครับ นะ ได้ไหม อ๋อ สวยงามมาก เนียนงานเนียนนะครับผม FC นะครับ ดูดีเนาะ พอดีเลยเข้ากับ ที่ตรงนี้เลยนะครับ FC นะครับ ได้มุมได้ฉากเลยเนาะ มันต้องเอาอิฐก้อนเล็กๆอะประจุง ตัวอิฐมอนก้อนเล็กอะ ได้ไหม อันนั้นเหรอ
แต่มันกระโดกกระเดกเท่านั้นเองไม่ใช่เอาไปหนุนนั่งสูง
อ๋อ
วางไปเถอะเดี๋ยวเราหนุนเอง
ครับ ได้ไหมครับ มาอีกแล้วหนึ่งตัว นะครับผมเก้าอี้ทั้งหมด4ตัวแล้วก็โต๊ะ1ตัวเนาะ นะครับ เหมือนไม้เลยนะครับ FC เนียนมาก นะครับ เปิดซิงเลยนะครับผมดีเดย์นั่งก่อนเลยอันดับแรก <laughs> นะครับก็ไม่กระดกกระดิก ได้อยู่นะ เฮ้ยตัวนี้ดกอยู่ นะครับ นะครับผมใครอยู่แถวนี้ก็สั่งได้นะครับผม FC เนาะ นะครับ ร้านนี้สวยงามมากนะครับ เนียนนะครับ น่าจะ สั่งใน Lazada หรือสั่งในเพจ
ใน Lazada
ใน Lazada ใช่ไหมครับผม ต้องเข้าดูยังไงอะ
ต้อง search หาคำว่าโต๊ะลายไม้อะไรประมาณนี้
อ๋อโต๊ะลายไม้เนาะนครปฐมอย่างนี้ใช่ไหมครับผมนะครับผมก็จะขึ้นทางร้านพี่ไม่ชื่อร้านอยู่ใช่ไหม
นี่ครับมีเป็นร้านมณีกูลศิลป์ครับ
อะไรนะครับ
ร้านมณีกูลศิลป์ครับ
มณี
กูลศิลป์
กูลศิลป์นะครับผมเป็นร้านชื่อร้านของพี่เขาเป็นร้านมณีกูลศิลป์นะครับผม FC สวยงามเลยทีเดียวเนาะจากนครปฐมนะครับก็ใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งทาง Lazada ได้นะครับผม FC นะครับ
หน้ามันเอียงอยู่นะ เดี๋ยวเวลาตั้งหน้าแล้วมันจะหนุนยากครับ
ได้ไหม แตกหรือเปล่ากระจุง
เดี๋ยวดีเดย์ต้องทำไอ้นี่ให้มันแน่นหนานั่ง
ครับ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาทำโครงอยู่เพราะว่าผมจับดูแล้วมันกลเย็นวนเย็นแล้ว
มันผุแล้ว
เรามีไม้อยู่ไม่เป็นไร กับเหล็ก ที่ไม่ได้ใช้อะนะครับ เงาเนาะ นะครับสีนี้สวยมากเลยนะครับผม FC นะครับ เนี่ย เป็นชุดน่าจะเป็นชุดใหญ่ละมั้งครับผม FC เนาะเพราะว่าอันนี้หน้ากว้างเท่าไหร่ น่าจะ
เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งใช่ไหมครับ หน้ากว้างเมตรนะครับผม FC นะครับ ได้ไหมครับพี่ นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม FC นะครับ ของพี่เขามีที่หนุนมาด้วยนะครับ ด้านนี้ป่ะ นะครับ เนี่ยตรงนี้ นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกท่าน นะครับ ก็ โต๊ะชุดใหม่เนาะนะครับ อันนี้ประจุงสั่งมาจากนครปฐมนะครับผม เนี่ยสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้มุมเลยเนาะนะครับผม FC แล้วพี่เขาก็ จัดรองให้ด้วยนะครับผม ตอนเอาลงนะครับ นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับดีเดย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมกด Subscribe นะครับผมช่องมุกตาพาเพลินนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ทุกท่านที่ชมคลิปชมโฆษณาให้ช่องมุกตานะครับ ขอบพระคุณครับ ใครสนใจสั่งเลยนะครับผม FC ที่ Lazada นะครับผม สวัสดีครับ